ณ ค่ำคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งดาวเต็มท้องฟ้าเปล่งประกายระยิบระยับเด็กหญิงน่ารักร่าเริงชื่อน้องปริมถามคุณยายว่าคุณยายคะทำไมดาวบางดวงขึ้นตอนกลางคืนและพอตอนเช้าถึงหายไปหมดเหรอคะคุณยายยิ้มแล้วพูดว่านั่นแหละหลานรักคือสิ่งที่เรียกว่าการขึ้นตกของดวงดาวเดี๋ยวคุณยายจะเล่านิทานให้ฟังนะ ท้องฟ้าที่แสนไกลมีดาวดวงหนึ่งชื่อว่าดาวซุกซนเขาอยากรู้มากว่าทำไมเวลาคืนหนึ่งเขาเห็นดาวบางดวงโผล่มาทางหนึ่งและอีกไม่กี่ชั่วโมงก็หายไปทางอีกด้าน เขาจึงบินขึ้นไปถามพี่ดาวเหนือโพลาริสซึ่งเป็นดาวที่ยืนเด่นอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหนเลยพี่ดาวเหนือคะทำไมพี่ถึงไม่ขยับไปไหนเลยแต่ดาวดวงอื่นกลับขึ้นขึ้นตกตกเหมือนกำลังวิ่งเล่นกันเลยเหรอคะพี่ดาวเหนือหัวเราะเบาๆแล้วอธิบายว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้วิ่งไปไหนหรอกน้องดาวซุกซนที่เห็นดาวเคลื่อนที่ขึ้นจากขอบฟ้าทางตะวันออกแล้วหายไปทางตะวันตกนั่นเป็นเพราะว่าโลกของมนุษย์หมุนรอบตัวเองต่างหากซุกซนตาโตอ๋อหมายความว่าดาวบนท้องฟ้าที่เราเห็นเขาอยู่นิ่งๆแต่โลกของเราต่างหากที่หมุนรอบตัวเองเหรอคะใช่จ้ะพี่ดาวเหนือพยักหน้าแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวพี่ดาวเหนือจะเล่าให้ฟังนะคะไปฟังกันค่ะ โลกหมุนจากทิศตะวันตกไปตะวันออกพวกมนุษย์จึงเห็นดาวหมุนขึ้นจากทิศตะวันออกแล้วตกไปทางตะวันตกทั้งที่เรายังอยู่ที่เดิมยังไงล่ะจ๊ะ ซุกซนตื่นเต้นที่ได้ฟังพร้อมกับถามคำถามต่อไปว่าแล้วทำไมดาวบางดวงที่ขึ้นตอนกลางคืนเราถึงไม่เห็นเลยเหรอคะ พี่ดาวเหนือเมื่อได้ฟังจึงอธิบายต่อนั้นเป็นเพราะว่าดาวมีตำแหน่งต่างกันและขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์อยู่ส่วนไหนของโลกและเป็นช่วงเวลาใดของปีเพราะบางครั้งดาวก็ขึ้นตอนกลางคืนบางดวงก็ขึ้นตอนเช้าและดาวแต่ละดวงก็ขึ้นหรือตกตามฤดูกาลบางดวงเห็นเฉพาะช่วงหน้าหนาวบางดวงก็เห็นตลอดปีเหมือนพี่นี่ไงจ๊ะและเวลาที่เราเห็นดาวยามค่ำคืนและเวลาที่เราเห็นดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนดาวเราเห็นนั้นอาจจะเป็นดาวฤกษ์ที่ส่องแสงเองดาวเคราะห์สะท้อนแสงหรือบางทีก็ดาวตกที่เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งดาวสรุปง่ายๆดวงดาวที่เราเห็นตอนกลางคืนดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลมากและส่องแสงด้วยตนเองส่วนบางดวงที่สว่างมากและไม่กระพริบอาจจะเป็นดาวเคราะห์ที่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์กลับมาจ้ะ ซุกซนยิ้มกว้างว้าวเป็นแบบนี้นี่เองเมื่อคุณยายเล่าจบน้องปริมก็พูดขึ้นว่างั้นก็แสดงว่าดวงดาวไม่เคยหนีไปไหนแค่โลกของเราหมุนแล้วมุมมองของเราก็เปลี่ยนไปเท่านั้นเองน้องปริมจะจำไว้แล้วจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ น้องปริมขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ